ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนำวิดีโอประสบการณ์ของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของอยู่สุขนะคะ นำมาใส่เบอร์โทรของเราค่ะ โดยใช้โปรแกรม KineMaster ที่โหลดไว้แล้วนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เข้าไปที่โปรแกรม KineMaster นะคะ ค่ะ หลังจากเข้ามาแล้วนะคะ เลือกเครื่องหมายบวกคำว่าสร้างใหม่เลยค่ะ เลือกสัดส่วนนะคะ 3:4 ค่ะ คลิกต่อไปค่ะ เลือกวิดีโอที่ทุกท่านโหลดไว้นะคะ วันนี้จะเป็นตัวอย่างของคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ตอบตกลงค่ะ หลังจากที่วิดีโอขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใช้นิ้วทั้ง2นิ้วนะคะ บีบให้มันแคบลงค่ะ แคบลงนะคะ แล้วเลื่อนมาไว้ด้านหน้าเส้นสีแดงให้เส้นสีแดงอยู่ด้านหน้าค่ะ หลังจากนั้นกดเครื่องหมายถอยหลังด้านบนนะคะคำว่า Line Movie ค่ะ กากบาทผิดไปเลยค่ะ นะคะ ได้วิดีโอมาแล้ว เรามาเริ่มการใส่เบอร์โทรได้เลยค่ะ กดปุ่ม Layer ค่ะ เลือกตัวอักษรค่ะ คีย์เบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆเลยนะคะ ตอบตกลงค่ะ หลังจากนั้นให้สังเกตสัญลักษณ์ลูกหมายขึ้นลงนะคะ ลูกศรทิ่มลงค่ะ ยืดขยายได้เลยนะคะ กดค้างตรงกลางนะคะ ลากเลื่อนลงมาได้เลยค่ะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ยืดขยายได้ค่ะ ให้พอดีนะคะ หลังจากนั้นไปเลือกด้านนอกกรอบค่ะ ตอบติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่า layer ที่2ที่เป็นเบอร์โทรของเราด้านล่างอะค่ะ ยังไม่เต็มนะคะ กดที่ layer นี้เลยนะคะ แล้วใช้นิ้วลากไปทางด้านขวาค่ะ ให้เท่ากับวิดีโอด้านบนค่ะ เท่าหรือยังคะ วิดีโอเขาจะยืดออกไปยาวมากเลยนะคะ เราต้องกดเบอร์โทรให้ยาวเท่าวิดีโอหรือมากกว่าวิดีโอค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้นิ้ว2นิ้วนะคะ บีบวิดีโอค่ะ บีบเข้ามาให้มันแคบลงค่ะ สังเกตไหมคะว่ายังมีกระพริบกระพริบอยู่ตรงเลขโทรศัพท์นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ จากมุมบนทางกล่องสีขาวๆตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกสีได้ตามต้องการเลยค่ะ สมมุติเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ มันเข้มไปนะคะงั้นขอเลือกเป็นสีขาวค่ะ นะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ใช้คำว่าขอบค่ะ ถ้าต้องการเล่นขอบนะคะ ให้เปิด สีด้านบนค่ะ เลื่อนปุ่มเปิดนะคะ แล้วคลิกเข้าไปในสี่เหลี่ยมสีดำค่ะ เพื่อเลือกสีที่เราต้องการนะคะ ลองสีน้ำเงินสิคะ ชัดเจนไหมคะ ค่ะ ถ้าชัดเจนแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ ถ้าต้องการกลับเข้าไปแก้ไขอีกนะคะ ให้มาติ๊กตรงตัวเลขค่ะ ให้เคอร์เซอร์มันกระพริบรอบๆอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกค่ะ ว่าต้องการแบบไหน ทดลองได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีพื้นแผ่นหลัง กดเครื่องหมายเปิดก่อนค่ะ แล้วก็เลือกสีถ้าต้องการนะคะ พื้นแผ่นหลังเป็นสีไหนดีนะ สีเหลือง เห็นไหมคะ ต้องการให้เต็มหรือต้องการเอาแค่ตรงตัวเลขนะคะ อันนี้เพื่อนๆลองได้หมดเลยนะคะ ถ้าพอใจแล้วก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ นะคะ ถ้าไม่พอใจสามารถกดให้มันกระพริบแล้วกลับไปแก้ใหม่ได้ค่ะ สีพื้นหลังเมื่อสักครู่ทำสีเหลืองตอนนี้ไม่ต้องการแล้วก็กดปิดได้เลยค่ะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เพียงเท่านี้ลองเล่นดูก็ได้นะคะ ลองเปิดกลุ่มเพลง
วัดบ้านอยู่วัดสามัคคี
นะคะ ถ้าโอเคแล้ว
เขาเจ้านิมนต์ไป
กดโหลดเลยค่ะ สัญลักษณ์มุมบนขวามือค่ะ ให้มันอยู่ตรง ตามภาพเลยนะคะ เป็น 1080 30 นะคะ เลือกบันทึกเป็นวิดีโอค่ะ หลังจากนั้นมีโฆษณาขึ้นให้เพื่อนๆกดข้ามเลยค่ะ ตอนนี้กำลังบันทึกอยู่นะคะ จนเส้นสีแดงสุดก็คือจบแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดึงวิดีโอนี้เพื่อขึ้นในช่อง YouTube หรือเพื่อส่งต่อให้กับเพื่อนๆเราก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ